กำลังอยู่บนรถ ที่จะเดินทางจากเมืองซีป้อไปมันดาเลย์แต่ว่าผมลงแค่พินูวิน ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ รถนี่มีคนประมาณ 300,000 คนได้ เฮเวอร์ คนเยอะจริงๆครับ ทางขึ้นไม่มีเลย แล้วก็มีคน คล้ายๆกับ ทางคนอินเดีย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเป็นแต่งชุดเหมือนอินเดียไม่เหมือนพม่านะครับ มาจากทาง ลาเซียว แล้วมันนี่วันตรุษจีนด้วยอาจเป็นวันเที่ยวของทางเขาหรือเปล่ากำลังเดินทางนะครับ ก็ตอนนี้รถจอดอยู่ที่ ลาเซียวประมาณ 10 นาทีแล้วนะยังไม่ออกเลย ดูบรรยากาศครับสุดยอดเลยสับปะรดสับปะรดเนี่ยครับเต็มไปหมดเลย แล้วก็นอนกันตรงนี้ครับเมื่อกี้ก็มีคนนั่งนอนกันเต็มไปหมดเลยครับถือว่า เราก็จะซื้อพวกไม้แปะซื้ออะไรด้วย กำลังเที่ยวสะใจครับกับบรรยากาศอย่างนี้ ไม่ลงไม่รู้ไม่มาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ นี่คือส่วนหนึ่งนะ ถ้าเกิดไปมิจินายิ่งกว่านี้อีก ยังออกไม่ได้ครับอ๋อรถออกแล้วครับรถออกแล้วครับโอ้เยี่ยมเลยครับ
Yay! Ja, we rijden. 7 uur, joh.
โอเคครับเที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับเดี๋ยวรอให้ออกจริงๆสักนิดหนึ่งก่อน
Maar goed dat ik me wel wat beter dan vanochtend voelde, want Ja.
လက်ဖက်လာမလက်ဖက်မမလားအတရဘီယာဘီယာရမရတစ်ထောက်ဖဲလာ
ကြော်လေးတွေရမယ်
ခေါက်ဆွဲကြောခေါက်ဆွဲကြောတော့ခွဲကြောရေးတော့မှာပြောပါကြီးခေါက်ဆွဲကြောခေါက်ဆွဲကြောရမယ်။
เนี่ยเรานั่งที่เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็โดนไล่อีกที่เดี๋ยวก็มีคน เข้าใจว่างั้น นั่งที่เราไว้ก่อน